มดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดูยูหูโอ้เห็นตัวเล็กๆแต่กัดเจ็บเป็นบ้าเลยอ่ะคุณผู้ชมค่ะทุกวันนี้เนี่ยในโลกของเรามันมีสิ่งมีชีวิตมากมายนะคะตั้งแต่ร้อยล้านกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หลากหลายสายพันธุ์กันออกไปเนาะแต่ว่าเรื่องของสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆใกล้ตัวเรามากที่สุดก็คือเจ้ามดเคยไหมคะอยู่บ้านเอ๊ะวางขนมทิ้งไว้จู่ๆมดมาจากไหนก็ไม่รู้หรือนั่งเล่นในสวนอยู่ดีๆอ้าวมดกัดแล้วกัดเจ็บซะด้วยเดี๋ยววันนี้ค่ะเราพาทุกคนไปศึกษาเรื่องมดกันให้มากขึ้นกันดีกว่ากับรายการ Nsm sci Science นั่นเองค่ะ เดินเล่นในสวนนี้มันดีจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ยว่าแต่โดนมดกัดอีกแล้วอ่ะ อืมไหนเจ้ามดอยู่ไหนเนี่ย โอ้บางวันเราก็เจอมดดำมดแดงมดตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ละสายพันธุ์เขามีชื่อเรียกกันไหมอะ หรือถ้าเราไปแบบเมืองนอกเราจะเจอมดแบบผมทองอะไรอย่างงี้ไหม เออหามดต่อดีกว่า นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงมาเป็นเดอะแก๊งเลยข้างบนฝนจะตกแล้วเนี่ยอะ โอ้ทำไมมดมันถึงรู้ก่อนเราเนาะว่า ว่าฝนจะตกหรือแบบน้ำจะท่วม โอ้สงสัยสงสัย ไหนตรงนี้มดสีอะไร อ่าอันนี้โอ้โหมาเป็นลังเลยจ้าตรงนี้จ้า เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับนักธรรมชาติวิทยาจากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกันแต่ว่าช่วงนี้เราก็ต้องออนไลน์กันนิดนึงต้องรักษาระยะห่างวันนี้เดี๋ยวเราจะคอหาเขาเลยกันดีกว่าค่ะ เย้พี่วีรับสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์วีหรือว่าพี่วีนะคะก่อนอื่นให้พี่วีนะคะทักทายคุณผู้ชมทางบ้านก่อนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ และก็โดยเฉพาะแฟนคลับของอพวชทุกท่านนะครับ
อืม
วันนี้ก็ลองมาฟังเรื่องราวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ที่พี่วีได้ไปศึกษามาได้ไปเรียนรู้มานะครับ
อืม
เรื่องมดตัวเล็กๆนะครับ แบบเป็นเป็นมาอะไรยังไง
อ้าวพี่วีค่ะเราเจอกันรอบนี้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มที่คำถามคลาสสิกแต่ที่ว่าเป็นอะไรที่ทุกคนก็อยากรู้นะพี่วีว่ามดเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสำคัญกับเรายังไงบ้างคะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่พี่วีโดนโดนถามมาตลอดพี่วีทำไปทำไมเรื่องมด มันเป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันทำไปทำไมแล้วแล้วทุกๆคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องมดประมาณสัก ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยี่ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ต้องต้องดูในภาพลบตลอดมดส่วนใหญ่อยู่ในป่าครับ มดพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมหาศาลเลยโดยเฉพาะมดเนี่ยเป็นผู้ล่า
อ๋อ อืม
พอเป็นผู้ล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากินตัวอื่นเป็นอาหารนั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะควบคุมประชากรของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ยให้อยู่ในสภาวะสมดุลได้ อันที่สอง มดเองเนี่ยเป็นอาหารที่ดีของสิงสารสัตว์อื่นเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
อ่าน้องทิพย์รู้ไหมครับว่า คางคกเนี่ย คางคกในธรรมชาติเราเนี่ยถ้าไม่มีมดเนี่ยคางคกเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เลย
อืม พูดจริงเหรอพี่วี
พี่วีมีลูกศิษย์คนหนึ่งทำทำวิจัยเรื่องอาหารของคางคก
ค่ะ
ปรากฏว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาหารในกระเพาะคางคกเนี่ยคือมดครับมดมันอยู่ใกล้ชิดกับเรามากสร้างผลกระทบกับเราเยอะแยะมากมายไม่ว่ามันจะกัดเราไม่ว่ามันจะเอ่อทำให้อาหารของเราเน่าเสียหรืออะไรต่างๆบางมดบางชนิดเป็นอาหารของเรา
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าสมมติว่าในระบบนิเวศนั้นมีมีเอ่อแมลงศัตรูพืช นะครับเขาก็สามารถจะควบคุมแมลงศัตรูพืชนั้นตรงนั้นตรงนั้นได้ได้ระดับหนึ่งเช่นตรงนั้นมีตั๊กแตนซึ่งกินกินต้นไม้เรา
โอเค ค่ะ อืม
มดกินตั๊กแตน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับมันก็จะไปลดปริมาณของศัตรูพืชให้ให้ลดลงเขาเนี่ยจะกินสัตว์ขนาดเล็กชนิดอื่นในระบบนิเวศที่เขาอยู่เนี่ยครับเป็นอาหาร
โอเค โอ้โห
นะครับ อ่า อาหารที่เขากินส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแมลง
อืม
แมงมุมหรือแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกตัวเล็กๆเช่นกบอะไรต่างๆเขาก็กินเป็นอาหารได้ได้ด้วย
ค่ะ โอ้ โห
มดบางชนิดปรับตัวสูงกว่านั้นพัฒนาตัวได้ได้ได้ดีกว่านั้น
ค่ะ
เขากินมดด้วยกันเอง
โอ้โห
เขาเรียกว่า Army Ant หรือเขาเรียกว่ามดทหารพวกนี้จะเวลาเวลาไปเนี่ยเขาจะไปเป็นขบวนเลย
ค่ะ
จากหนึ่งรังเนี่ยมีประมาณเป็นล้านล้านตัวไปจู่โจมมดชนิดอื่นแล้วก็เอาเขามากินเป็นอาหาร
อือหื อ โอ้โห
นี่คือ ลักษณะของการเป็นเป็นสัตว์ผู้ล่านะครับบางชนิดเนี่ยถือถือถ้าเกิดในบางในมดบางชนิดเนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับระบบนิเวศทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ
มันเทียบเท่ากับเสือตัวหนึ่ง
เว
มันกิน้
ย
มันมันเป็นตัว top carnivore กินตัวอื่นเป็นอาหารเป็นผู้ล่า
โอ้โห
นี่คือความสำคัญเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นที่ที่น้องทิพย์ถามพี่ว่าทำไมทำไมถึงมาสนใจมีความสำคัญยังไง
อ้อ อุ้ยเท่ากับว่าเราฟังพี่วีเล่ามาเนี่ยเรื่องของมดมันมีหลายสายพันธุ์มากๆอยู่ในไทยก็อาจจะเจอสายพันธุ์ประมาณนี้แต่พอไปเมืองนอกเนี่ยเราก็จะได้ศึกษาอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยใช่ไหมคะซึ่งเห็นจากความจริงจังของทีมวิทยาศาสตร์บ้านเราที่ไปศึกษาต่อแล้วเห็นว่าพี่วีเนี่ยได้ไปศึกษาแบบจริงจังเลยที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างพี่วีเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านคณะวิทยาศาสตร์หรือชีววิทยาทั่วๆไปอะครับพี่วีไปเรียน มหาวิทยาลัยคาโกชิมะอยู่ในเกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่น
อืม ค่ะ นี่ขณะที่เรานั่งคุยกับพี่วีอยู่นะคะ ก็จะเห็นเนี่ยเจ้ามดแบบเรียงรายกันไปเป็นแถวมากๆเลยอ่ะ อันแรกที่อยากรู้พี่วีณตอนเนี้ยฝนเนี่ยมันกำลังจะตก แต่จะเห็นมดแบบขนของทุกอย่างออกมาจากรัง เออ ก็เลยอยากรู้ว่าทำไมมดเขาถึงรู้ก่อนว่าฝนกำลังจะตกล่ะคะ
ครับก็มีมดส่วนใหญ่มีมีเขาเรียกว่าอวัยวะรับความรู้สึกอะครับเขาจะมีขนที่สามารถรับแรงสั่นสะเทือนรับแรงกดดันของความกดอากาศได้ได้ดีกว่าคนเราเขาจึงรู้ว่าณเวลาต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเช่นฝนตกฟ้าร้องอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง โอ้ว่าละสิเนี่ยพอฝนจะตกเห็นมดแบบขโยงกันขึ้นมามากๆเลยโอ้ยอันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คำถามต่อไปค่ะพี่วี อันนี้ทิพว่าทุกบ้านเนี่ยเขาอยากรู้เนาะ เวลาเราอยู่บ้านกินขนมทิ้งไว้ ผ่านไปแป๊บนึง อ้าวมดมาหามขนมหนูหมดเลย เราจะเคยเห็นพวกแบบน้ำตาหรือของเป็นชิ้นๆเนี่ย อันนี้น้องมดเขาแบบแบกได้ แต่ถ้าเป็นพวกของเหลว เป็นน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่วีค่ะมดเนี่ยเขาสามารถแบกของเหลวกลับรังได้ไหมคะ
อันนี้คำตอบก็คือได้
อืม
ปกติแล้วมดมดมดงานเนี่ยเขาจะกินน้ำหวานเขาจะกินของเหลววิธีการของของเขาก็คือว่าเขากินน้ำหวานเข้าไปเก็บไว้ในกระเพาะส่วนหน้าเก็บไว้ในกระเพาะเลยเก็บไว้ข้างในในตัวพอไปถึงรังปุ๊บเขาก็สำรอกขย้อนออกมาแล้วก็ป้อนให้กับ
ค่ะ อ่ะอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ ทุกวันเนี้ยเราเราคุยกันรู้เรื่องเพราะเรามีการสื่อสารกันใช่ไหมคะ แต่น้องมดเนี่ยเขาไปไหนเหมือนเขาเขาคุยกันรู้เรื่องอะพี่ไปเป็นแถวไปเป็นทีมเลยอยากรู้ว่ามดเขามีวิธีการสื่อสารยังไงคะมีมือถือ มี ไวไฟ หรือมีออนไลน์มีผ่านซูมแบบแบบมนุษย์ไหมอะพี่
การสื่อสารของมดมีอยู่หลายแบบเนาะก็คืออันอันแรกเลยเคยได้ยินเสียงไหมเวลาเราเดินเข้าไปป่ามันจะได้ยินได้ยินเสียงเสียงดังแก๊ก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 
อ่า
นี่ก็คือการทำเสียงการเคาะหัวหรือการบอกสื่อสารด้วยเสียงว่ามีอันตรายนะมีตัวนี้นั่นนะอันที่สองเขาใช้การสั่นหนวด
อื
บอกบอกลักษณะต่างๆอ่าหนวดต่างๆเนี่ยครับ
ม ค่ะ
เขาเขาสื่อสารด้วยการขยับขยับหนวดต่างๆนะในลักษณะต่างๆเช่นเวลามดสู้กันเนี่ยเขาจะเอาหนวดมาตีกันแล้วก็ตัวที่แพ้ก็ลงไปอีกอันนึงอันสุดท้ายก็คือโดยฟีโรโมนสังเกตไหมเวลามดมันเดินเดินกันเดินไปไหนมันจะเดินกันเป็นแถว
ค่ะ
ตัวหน้าเนี่ยจะปล่อยฟีโรโมนฟีโรโมนตัวหลังก็ใช้หัวแตะฟีโรโมน
อืม
นะครับคือสามอย่างที่ที่เขาใช้ในการสื่อสาร
โอเค วันนี้ขอขอบพระคุณพี่วีมากๆ หรือว่าอาจารย์วีนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะพี่วีค่ะ เอาไว้มีเรื่องสงสัยเรื่องอะไรเกี่ยวกับมดหรือเรื่องอื่นๆเนี่ย จะรีบติดต่อหาพี่วีคนแรกเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ได้คุยกับพี่วีเนี่ยโอ้โหได้ความรู้มากมายเลยนะคะ แต่ละสายพันธุ์ที่พี่วีเล่าไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เราเคยค้นพบในไทยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อยากจะนึกเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นประเทศเราเอง ถ้าไปประเทศเพื่อนบ้านหรือไปรอบโลก เราจะเจอมดเป็นล้านล้านชนิดแน่ๆเลยนะคะ เรื่องราวพวกนี้ค่ะใครอยากศึกษามดเพิ่มเติม หรือวันไหนว่างๆ work from home อยู่บ้านเด็กๆอยู่บ้านนะคะ ก็จะได้มีกิจกรรมร่วมกันนะในการส่องมดดูกันได้นะคะ รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องมดหรือเรื่องวิทยาศาสตร์ ติดตามกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางเว็บไซต์ Facebook หรือว่าทุกๆช่องทางของอพวชนั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ ทิปลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าในรายการ Nsm Sci Science รายการที่เปลี่ยนความคิดให้วิทย์เป็นเรื่องสนุกนั่นเองค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ